ครับวันนี้ก็สำนักคนสองล้อแซ่ไหลEP เช้าๆเลย ก็เร่งด่วนนิดนึงนะก็เดี๋ยววันนี้จะไปติดตัว ST 117 กันที่แถวๆสะพานใหม่ไม่ไกลจากสำนักเท่าไหร่ ก็มีพวกปลายท่อนะอย่างที่บอกแล้วปลายท่อก็ราคาโคตรคุ้มเลย แล้วก็คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็จะมีพวกแฮนด์กันล้มอะไรพวกนี้นะ รายการก็เป็นรายการพอสมควรนะก็เดี๋ยววันนี้เราไปติดตั้งให้กับ พี่จุ๋มกันแล้วกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่จุ๋มนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวนัดกันไว้ประมาณสัก3 โมงเช้าสะพานใหม่คงใช้เวลาไม่นานมากนักไปเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะเพิ่งได้รับรถมาใหม่ๆล่าสุดเลยโอเคครับผมฝาก EP นี้ไว้หน่อยนะครับผม
You meant the world to me. You meant the world to me.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
You meant the world to me.
Oh, you meant the world to me.
Somebody like me. Somebody like me. Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตกับพี่จุ๋มนะที่สะพานใหม่ที่มอบความไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหลมาดูแลก็เป็น ST 117ก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยแกะกล่องนะวันนี้ก็มาเสริมหล่อกันไม่เยอะมากนะก็แค่มีพักเท้าคนซ้อนนะอย่างพักเท้าคนซ้อนตัวนี้พี่กิตจะเน้นเป็นแบบฟอร์บอร์ดใหญ่เป็นแบบบอร์ดใหญ่บอร์ดใหญ่ก็คือว่าจะเป็นคนนั่งแบบนั่งสบายหน่อยก็จะเป็นลายเดียวกับตัวหน้านะครับผมแล้วก็จะมีการล้มหลัง แล้วก็แฮนด์นะตัวแฮนด์นี่อย่างที่ผมบอกเลยนะแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์12 นิ้วนะครับเป็น12 นิ้วความสูงอยู่ที่ประมาณ170ถึง175เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะนั่งสบายเพราะมือท่วงท่าของมือที่เรานั่งเนี่ยมันจะวางมือพอดีก็โอเคราคาก็ไม่แพงย่อมๆถือว่าคุ้มค่ากับราคาแล้วก็จะมีปลายท่อยอดฮิตอย่างที่ผมบอกเลยนะ 4.5 Oversize CFR ผมบอกเลยว่าแค่ปลายอย่างเดียวก็พอแล้วนุ่มๆแน่นๆนะชั่วโมงนี้ไม่ต้องอะไรกันมากมายก็ราคาย่อมๆแล้วก็ใช้คำว่าโคตรคุ้มผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มก็โอเคนะตามนี้นะผมขอฝาก EP นี้ไว้วันนี้วิ่งไม่ไกลก็แค่สะพานใหม่นะก็โอเคขออีกทีสำนักคนสองล้อแซ่ไหลขอขอบคุณพี่กิตกับพี่จุ๋มจริงๆนะครับผมที่มอบความไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหลมาดูแลในวันนี้ก็โอเคภารกิจวันนี้ช่วงเช้าจนถึงบ่ายก็จบละไม่มีอะไรมาก 4-5 รายการเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในรายการหน้าขอขอบคุณครับ โอเค พี่กิตขอรูปมาเลยสักรูปหนึ่งขอรูปเลย
Somebody like me. Somebody like me. Took you out and showed you the How'd you let somebody so pretty's what they said to me. Yeah, that's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value, had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me. You told me that you